สวัสดีครับนานาทุกคนนะครับเนาะวันนี้มาพบกับผม บ่าวหยองพาเลาะนะครับ ก็มาตกปลาด้วยกันนะครับเนาะวันนี้ก็จะมีสูตร เด็ดๆอีกสักสูตรหนึ่งนะครับ มาบอกนานาพี่ๆเนาะ ทุกคนอาจจะเคยใช้แล้วนะครับ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ ก็เป็น ความรู้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับ เหยื่อตกปลาเกล็ดนะครับ ทุกชนิดเนาะ ผมก็มีครับขนมปัง ปั่นนะครับ สองถุงใหญ่นะครับ ขนมปังปั่นแล้วก็ รำคั่วนะครับรำข้าวหอมรำคั่วแล้วก็มีหัวอาหารปลากินพืชนะครับแช่น้ำเนาะผมใช้หนึ่งถ้วยนะครับถ้วยใหญ่เลย ประมาณกิโลครึ่งเนาะ แล้วก็นี่ครับเหยื่อตกปลานะครับใช้มะขวิดสูตรหนึ่งนะครับผม เป็นเหยื่อตกปลานะครับเนาะ เป็นสูตรมะขวิดนะครับก็ถือว่าปลาก็ กินดีนะครับเนาะเอาไปหมักคลุกเคล้านะครับผมแล้วก็มีเหยื่อ นี่นะฮะเหยื่อปลาเกล็ดเหมือนกันนะครับนี่แหละ เหยื่อตกปลาเกล็ดลงดอนเหมือนกันแล้วก็ใช้นี่นะครับผม สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะครับคือ ต้นผงชูรสนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้นผงชูรสนะครับผมนี่แหละผมจะเอาไปปั่นนะครับแล้วก็ส่วนผสมก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับหมักไว้ หนึ่งถึงสอง คืนเนาะแล้วผมก็จะ ทำการตกนะครับผม ก็นาๆพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ ทำตามได้นะครับมีขนมปังเนาะมีรำคั่วข้าวหอมมี หัวอาหารปลากินพืชนะครับแล้วก็มะขวิดเนาะแล้วก็มีอาหารถุงนี่แหละ แล้วก็มี ต้นผงชูรสนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ผมจะเอาต้นผงชูรสนะไปปั่นก่อนนะครับปั่นแล้วก็จะมาผสมให้พี่ๆได้ดูนะครับผม เอาละครับก็หลังจากที่ผมได้ปั่น ต้นผงชูรสครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นาๆเนาะเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ผมก็ได้ปั่น ต้นชูรสนะครับให้ละเอียดนะครับผม เวลาคลุกเคล้าเข้ากับลำกับ หัวอาหารหรือขนมปังนะครับเนาะจะได้ให้มัน เข้ากันไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไม่ต้องเป็นแบบ เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับผมแบบชิ้นเล็กๆละเอียดๆแล้วมันก็จะคลุกเคล้ากันเข้าง่ายนะครับเราก็จะได้ปั้นง่ายนะครับผม กับการทำ เหยื่อปลาเกล็ดนะครับ เดี๋ยวรอส่วนผสมอีกครั้งนะผมจะถ่ายดูนะครับผมว่า ผมจะผสมลำผสมหัวอาหารแล้วก็ ผสมส่วนต่างๆให้ดูนะครับผม อันดับแรกครับผมก็จะใส่ลำไปก่อนนะครับ เอาลำใส่ไปเลยนะครับผมลำนะครับ เป็นลำข้าวหอมนะครับผม ลำคั่วเนาะ ก็เพิ่มความหอมให้กับ ส่วนผสมอาหารนะครับเพื่อดึงดูด ปลาให้เข้ามากิน เหยื่อของเรานะครับก็มีลำนะครับผมใส่ลำไปก่อนนะครับ ใส่ลำไปก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยนี่ครับ ต้น ผงชูรสนะครับใส่ไปเลยนะครับ เอาที่เราชอบนะครับผมปั่นมากปั่นน้อยนะครับเอาที่เราชอบนะครับเนาะ ผมก็ใส่นะครับ หัวอาหารนะครับ อาหารใส่ไป เราจะได้ปั้น คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม หัวอาหารเนาะแล้วก็ตามด้วย ครับผมแล้วก็ตามด้วยนะครับ มะขวิดนะครับผมมะขวิดหนึ่งถุงครับใส่ไปเลย ใส่มะขวิดหนึ่งถุงนะครับ มะขวิดใส่หมดถุงเลยนะครับมะขวิดหนึ่งถุง นะครับ ส่วนผสมมีอะไรก็ใส่ให้หมดนะครับผมก็มีนี่ครับเหยื่อตกปลานะครับเหมาะสำหรับปลาเกล็ดนะครับก็ใส่ลงไป นะครับผมใส่ลงไปเลย นะครับ ให้เข้ากัน นะครับผมค่อยตามด้วยขนมปังนะครับ ขนมปังป่นนะครับผม นี่แหละ ส่วนผสมนะครับ ขนมปังป่นด้วยนะครับสักครู่นะครับไปเอาขนมปังป่นก่อนเพราะว่าผมก็ เอาวางห่างจากมดนะครับมดเพิ่งมาไต่มาตอมเมื่อกี้เอง นี่เลยนะครับนี่คือขนมปังป่นนะครับผมก็ ใส่เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งหม้อเลยนะฮะเพราะว่าผมก็ชั่งไปแล้ว อยู่ที่ สองกิโลนะครับ ครับผมแล้วผมก็จะคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ ส่วนผสมให้มันเข้ากันนะครับผม มันจะว่าจะเป็นรำเนาะ ต้นผงชูรส อาหารปลานะครับผม คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน นะครับ เมื่อคลุกเสร็จแล้วเนาะแล้วก็หมักไว้คืนหนึ่งนะครับผมก็ นำไปตกได้เลยนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเนาะ เพื่อที่จะให้ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ หมักลงตัวนะครับแล้วก็ปลาก็จะ มากินอาหารของเราอย่าง เด็ดอร่อยนะครับผมแบบว่าไม่เคยเจอนะครับผมแบบหมายที่แบบว่า ที่ไหนมีปลาที่นั่นต้องโดนแน่นอนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหมายไหนๆครับหมายธรรมชาติก็ดีนะครับถ้าเป็นบ่อเนี่ยโอ้โหยิ่งดีนะฮะปลามันเยอะเนาะบ่อเนาะ ไม่เหมือนหมายธรรมชาติหมายธรรมชาตินี่เราต้องลุ้นหน่อยนะฮะ ถ้าที่ไหนมีปลาแล้วก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกบ่อเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า มีตัวเป็นติดนะครับ ตะกอนี่แบบปั้นไม่ทันเลยนะครับผมเหยื่อเนี่ยปั้นไม่ปั้นไม่ทันเลยเนาะ สูตรนี้ก็เคยใช้แล้วนะครับผมแบบปลาเข้าดีมากนะครับเป็นพวกปลาตะเพียนนะครับ ปลานิลเนาะ พวกปลากระมังปลาแก้มช้ำนะครับ ก็ทุกปลาแหละที่มันเข้านะครับผม ทุกปลาเลยนะครับผมที่มัน ที่ชอบเนาะ เป็นปลากินพืชก็ดีนะครับปลากินพืชปลาหนังก็ดีนะครับแต่ปลาหนังนี่ยังไม่เคยตกได้นะครับผมก็ส่วนมากจะเป็นพวกปลาเกล็ดนะครับปลาตะเพียน ปลากระมังเนาะแล้วก็ พวกปลาแก้มช้ำนะครับผมนี่แหละ ส่วนผสมนะครับผมนี่แหละพี่ๆเพื่อนๆนานาก็ที่ถ้าชื่นชอบก็ นำไปใช้ได้นะครับผมหรือว่าถ้ามีอันไหนที่แบบว่าที่ขาดแล้วก็ แนะนำผมมาได้นะครับใต้คลิปเลยนะครับผม ผมจะได้เอาไปปรับปรุงต่อนะครับ เพื่อให้พี่ๆนาๆเนาะคนที่ว่ารักการตกปลานะครับ ก็จะได้ไปปรับปรุงใช้นะครับ ผมว่าสูตรนี้ดีไหมนะครับเนาะ แต่ผมใช้แล้วสูตรนี้ดีนะครับ ผม ปลาเนี่ยไม่เคยพลาดเลยนะครับ ก็ ติดตามชมนะครับ ผมจะไปลงตกให้ดูนะครับ ว่าจะได้ไหมเนาะเพื่อจะได้แบบว่า เอ้ย โม้หรือเปล่านะครับว่า หมักแล้วมันจะตกได้หรือเปล่า หรือว่าหมักแค่ โชว์เฉยๆไม่ได้โชว์นะครับ หมักเดี๋ยวก็ไปตกให้ดูเลยนะครับ หมักไว้ก่อนคืนนึงนะครับ ผมผมก็ เช้ามาจะไปตกเลยนะครับ ผมเราจะได้ว่า โม้ไหมเนาะ ติดตามชมนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ ผมวันนี้ก็ ขอตัวลาพี่ๆนาๆเพื่อนๆรักตกปลาทุกท่านนะครับ ผม ไปก่อนนะครับ ผมจะได้ไปเตรียมหมักเหยื่อไว้นะครับ ให้เข้ากันดีเนาะแล้วก็ติดตามชมนะครับ ผม ก็ขอฝากพี่ๆนาๆไว้นะครับ เพื่อ เป็นแนวทางเนาะนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอก ก็ใช้บ่อยก็กินดีนะครับ เลยบอกต่อนะครับ ผมสูตรนี้เนาะ โอเคครับผมนาๆพี่ๆเพื่อนๆก็ค่อยว่ากันใหม่ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม